สวัสดีค่ะแนนนะคะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้า S25 Ultra นะคะ ดียังไงมารับชมกันได้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ S25 Ultra เป็นกล้องที่ดีที่สุดนะคะ ความละเอียดอยู่ที่ 200 ล้านพิกเซล ซูมไกลได้ 100 เท่า และยังสามารถเลือกใบหน้าที่ดีที่สุดให้กับคุณลูกค้าได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะ Galaxy AI สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ค่ะ แล้วก็สามารถสรุป YouTube ลงบนโน้ตได้ สามารถลบคนได้เนียนแต่งเติมก็ได้สีสันด้วยค่ะ มาพร้อมชิปเซ็ตตัวใหม่นะคะ เป็น Snapdragon Gen 8 Helix แรงขึ้น 37%ค่ะ แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีขึ้น 40%ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจในส่วนของนาฬิกานะคะ สามารถแลกซื้อได้สูงสุดลด 35%นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาหรือว่าหูฟังค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีบัตรเครดิต สามารถผ่อนได้ 0%นานสูงสุด 36 เดือน หรือถ้าลูกค้าท่านใดไม่มีบัตรเครดิตนะคะ สามารถผ่อนด้วยบัตรประชาชนใบเดียว โดยใช้สินเชื่อของ Samsung Finance นะคะ ลูกค้าสามารถดาวน์ได้เริ่มต้นที่ 0 บาท ผ่อนสูงสุดอยู่ที่ 24 เดือนค่ะ สามารถติดต่อได้ที่สาขา Paradise Park นะคะ ชั้น 2 Samsung Shop ค่ะ ติดต่อแนนได้เลยค่ะ